มันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา นะ ซึ่งจะมาครบรอบ ในวันที่พระพุทธเจ้า ทรง ประสูติตรัสรู้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าของเราทรงสร้างบารมีเต็ม ก็ได้ลงมาประสูติ แต่กว่าที่บารมีจะเต็มนี้ ต้องเสียสละชีวิต เลือดเนื้ออวัยวะ ต่างๆนี้มากมายนับไม่ถ้วน ก่อนที่พระองค์จะได้รับพุทธพยากรณ์ ก็ถึง16อสงไขย ได้รับพยากรณ์แล้ว ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างแน่นอนก็อีก สร้างอีก4อสงไขย ในครั้งแรก พระองค์นั้น เกิดเป็นธิดา ใน เมืองพาราณสี พี่ชาย ของท่านเนี่ย ได้รับพยากรณ์ มันจะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ยังไม่ได้รับอะไรก็ปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกัน ก็ได้สร้างบารมีอีก ได้ถวาย น้ำมัน แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาพี่ชายของท่านนี่แหละมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ มาพยากรณ์สมัยนั้นท่านมาเป็น สุเมธดาบส ได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน คราวหน้า ก็ต้องอีกสี่อสงไขยแสนกัป ถึงระยะเวลานั้นยาวนานมากทีเดียว เราเห็นได้ว่าทุกชีวิต ที่สร้างบารมี ไม่ใช่ง่ายๆเราจะเห็นคนที่เขาเสียสละชีวิต เพื่อคนอื่น อย่างในขณะนี้ ทีมหมอทีมพยาบาลเสียสละชีวิตช่วยเหลือ คนที่กำลังจะตายคนบาดเจ็บคน โรคระบาด ก็เสียสละชีวิตไปมากเหมือนกัน แต่นี่ก็ชาติเดียว แต่พระพุทธเจ้า ทรงสละ ชีวิตนี้มากมายเหลือเกิน นับไม่ถ้วน ทรงเสียสละ ภรรยา นะลูกเมียต่างๆเนี่ย เพื่อพระโพธิญาณ ต้องบำเพ็ญบารมี ทั้ง10ตั้งแต่บารมีธรรมดาบารมีถึงขั้นเสียสละอวัยวะ เสียสละชีวิตนี่มากมาย จะเป็นความเพียร จะเป็นความเมตตา ความอดทน ในศีลบารมี อุเบกขาบารมี อย่างนี้เป็นต้น บำเพ็ญมาก บางชาติก็เป็นสัจจะบารมี เมื่อบารมีพระองค์เต็มแล้วพระองค์มาประสูติ แม้ว่าอยู่ในครรภ์ ก็มีสติ ซึ่งเป็นพระมหาบุรุษ พระองค์เดียวเท่านั้น เสด็จลงสู่พระครรภ์อยู่ในพระครรภ์คลอดออกมามีสติหมด ถึงจะเป็น เด็กน้อยๆแต่ว่า บารมีนั้นเต็มไปหมดละ เต็มเปี่ยม แต่ว่าฤาษีอาจารย์ของ พระเจ้าสุโธทนะนั้นก็ยังต้องทำประทักษิณ เพราะรู้แล้วว่าอันนี้ บารมี สิทธัตถราชกุมารเนี่ยจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้มาพระองค์เนี่ย นั่งสมาธิ ตอนอายุ7 ขวบใต้ต้นหว้าก็เข้าสู่ปฐมฌานได้แล้ว และเป็นปฐมฌานของ องค์บรมโพธิสัตว์บารมีเต็ม เนี่ยแสดงว่า กำลังของสมาธินี้ แนบแน่นมาก ไม่หวั่นไหวแล้ว เพราะว่า ฌานสมาบัติต่างๆพระองค์ทำมามากเลย ได้มามากจนแคล่วคล่องว่องไวหมดแล้ว อันนี้มาเพียงแต่ว่าเป็นชาติสุดท้ายมาทำอีกหน่อยเดียว พอไปเรียนวิชาจากท่าน อาลาลดาบทอุทกดาบสเท่านั้นก็ได้ฌานสี่สมาบัติ8ไม่นานเลย เพราะว่าเป็นของที่ทำมาแล้ว บารมีที่ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเห็นว่าถ้าได้ฌานสี่สมาบัติ8เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของอภิญญา นะพระองค์ทำได้แล้วแต่เหลืออย่างเดียวคือ การเอาชนะกิเลส ในคืนที่พระองค์ ตรัสรู้เนี่ย ท่านเข้าอานาปานสติ ถึงฌานสี่ แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็พิจารณา ถึงธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ห่วงโซ่ทั้ง12ข้อ คือเมื่อมีอวิชชาก็มี สังขารสังขารก็มีนามรูป นามรูปก็มี วิญญาณ นะ มีวิญญาณมีนามรูป มีนามมีรูปก็มีเวทนามีผัสสะ มีเวทนา เป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อมีเวทนาก็มีตัณหา มีอุปทาน มีภพมีชาติ มีทุกข์เกิดขึ้นมา แต่เมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นมาก็จะย้อนกลับมา ว่ามีทุกข์แล้วก็เพราะชาติ มีชาติก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย มาจากภพภพนี้เกิดจากอุปทาน อุปทานมีก็ทำให้มีตัณหาขึ้น เมื่อมีตัณหาขึ้นมาก็มีเวทนาขึ้นไป ย้อนกลับไป จนถึงอวิชชา นี่ก็จะหมุนวน วนไปวนมาเรียกว่าวัฏฏะสงสารในจิตใจ นะพระพุทธเจ้า มีปัญญา โดยพระองค์เองละ พิจารณาแล้วทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยจาก อันนี้ก็ตัดขาด ทำลาย อวิชชาได้ นะ อวิชชาจะเกิดขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าเมื่อมี สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็จึงเกิดขึ้นมา ทำอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นไม่มี ตัวตนที่แท้จริง ผมก็เข้าใจก็ทำลายได้หมดสิ้น เห็นแล้วว่าเรื่องของทุกข์ เกิดขึ้นเพราะมีสมุทัยคือตัณหานี่แหละ นะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่ เป็นเหตุ ทุกข์จึงมี รู้แล้วว่าศีลสมาธิปัญญานี่ เป็นทางเดินให้พ้นทุกข์ เกิดปัญญาแล้วก็ นะ ละตัณหาได้นิโรธก็เกิดขึ้นมา ความพ้นทุกข์จิตเป็นอิสระ เกิดขึ้นมา นิโรธะ อนารโย ความไม่มีที่อาศัย ที่ตัณหานั้น ทำลายกิเลสในใจได้ อันนี้เป็นคุณของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเป็นพระ อรหันต์อรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส นี่ก็ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วย นี่พระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณ เกิดขึ้นมาในวันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ แต่พระมหากรุณาธิคุณนั่นก็ตั้งแต่ที่พระองค์ สร้างมาทั้งหมด นะจนมาพระประสูติเนี่ย หลังจากตรัสรู้แล้วก็เทศสอนอีกนี่พระมหากรุณาธิคุณ อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ คราวนี้มาดูว่าเมื่อพระองค์เนี่ย ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอย่างนี้แล้วก็สอน มาทางพ้นทุกข์นั้นน่ะ คือศีลสมาธิกับปัญญา คราวนี้เราเนี่ย ก็ รู้จัก แล้วเราก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าละ ว่าพระพุทธเจ้านี้ ตรัสรู้จริง นี่พระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอย่างกายเนื้อ ประกอบด้วยบารมีของพระองค์ อาการ32กับอนุพยัญชนะอีก นะครบถ้วนบริบูรณ์ นักตรัสรู้ก็คือตรัสรู้ที่ใจ เป็นสัมมาสัมพุทธะใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นตั้งจิต เป็นตั้งจิต คราวนี้ก็ พระองค์ปรินิพพาน เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานร่างกายขันธ์ห้าเนี่ยดับไปดับขันธ์ จิตพระองค์ก็ ไม่มีกิเลสอยู่แล้วเมื่อขันธ์ห้าไม่มีจิตพระองค์ก็นิพพานนะ เรียกว่าปริแบบว่ารอบนิพพานโดยรอบ แต่คราวนี้เป็นธรรมะอีก เพราะแต่ว่าบุคคลใดเห็นธรรมเห็นเราก็เห็นเราตถาคตนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่พระธรรม เพราะว่าจิตของพระองค์นี้ทรงละเอียด ตรัสรู้เพราะพระองค์นั้น นะ บรรลุซึ่งธรรมะ พระธรรม คือความว่างที่บริสุทธิ์ ได้โดยพระองค์เอง แต่พระองค์ก็บอกแนวทางไว้ว่า จะเห็นพระองค์ได้ เห็นกายเนื้อเราเห็นไม่ได้แล้วกายเนื้อก็ พระองค์ดับขันธ์ไปละก็มีพระบรมสารีริกธาตุเป็นที่เคารพกราบไหว้ แต่ถ้าเราปฏิบัติเนี่ย เรามาทำลาย ความเห็นผิด ทำให้ความเห็นถูกเกิดขึ้นมา เราจะเริ่มที่ว่าเห็นธรรมะ เมื่อเราเห็นธรรมะเนี่ย จะรู้เลยว่านะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยแท้จริงแหละ แน่นอน มีจริง พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้น ปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์ได้จริง พระสงฆ์พระอรหันต์ พระอริยบุคคลนั้นมีจริง นะทุกคนสามารถปฏิบัติ ที่จะเห็นธรรมได้ ละกิเลสได้เหมือนกัน ขอให้เดินทางตามที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ โดยมีครูบาอาจารย์มี พระอรหันตเจ้ามีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาพาสอน พาปฏิบัติให้เราเดินทางนี้ เราก็จะเห็นธรรมได้ เห็นพระพุทธเจ้า นั้นความศรัทธาที่มี มันจะตั้งมั่นไว้ ใจตัวเอง ที่ว่าไม่หวั่นไหวละ ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อมั่นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรานี่มีความเชื่อมั่นในเบื้องต้นมีศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ก็เป็นพละพลังเป็นวาสนาบารมีของเราอย่างมาก ที่สร้างมาแล้ว ศรัทธาในการสร้างความดีทุกอย่าง เมื่อเราเป็นผู้ที่มีทานเป็นปกติ แล้วก็มีศีล บางคนนั้นมีกำลังมากขึ้นอีกนะ มีศีลห้าแล้วก็มีศีลแปดอีก ตั้งใจปฏิบัติ ภาวนา ในวันพระหรือวันหยุด ก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งวันนะ เพื่อจะตัดภาระตัดความวุ่นวายตัดความวิตกกังวล ตัดการทานอาหารตอนเย็นไป กายมันก็เบา เมื่อกายเบาการนั่งสมาธิการฝึกจิตก็ทำได้ง่ายขึ้น นี่เรียกว่า ศรัทธาของเราเนี่ยมากขึ้นนะ เชื่อมั่น ว่าการปฏิบัติ ตามแนวทางอย่างนี้เราจะ เห็นธรรมะ เมื่อเราหมั่นสร้างบารมีของเราเช่นทานบารมีเมื่อเราทำทานไปมากๆจะรู้สึกขึ้นมาในใจว่า ชีวิตของเราเนี่ย ชาตินี้เราก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว เรามีทรัพย์สินเงินทองก็พอเลี้ยงชีวิต เราก็ทำประโยชน์เอาไว้ในโลกนี้นะ มันจะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีจิตศรัทธาในการสร้างความดีทุกท่าน และยิ่งไปกว่านั้นยังสนใจปฏิบัติ เจริญสติ ได้ในเวลาการงานเราก็มีสติในการทำการงานไม่ใช่หยุดคิดหยุดนึกหมดทั้งหมด แต่เราก็ต้องฝึกที่จะวาง ในขณะที่เรามานั่งสมาธิเนี่ย หรือในเวลานี้ เราจะวางความวิตกกังวล อนาคตอดีตเอาไว้ก่อน สวดมนต์สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วเราก็ฝึกนั่งสมาธิ เบื้องต้นก็ล้มลุกคลุกคลาน สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นธรรมดา เราอาจจะใช้ความคิด นะ นั่งไปดูลมหายใจเข้าออก อาจจะใช้ความคิดพิจารณา ว่าร่างกายนั้นมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงอะไรบ้างนะอาการ32มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ มันทนไม่ได้มันต้องแตกสลายเราพิจารณาไปทีละอย่างละอย่าง แล้วก็กลับไปกลับมา เมื่อเห็นความไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นธาตุธรรมชาติ ในที่สุดแล้วมันก็ ละลายหายไปหมดเป็นความว่าง ก่อนหน้านี้100 ปี ที่ผ่านมาก็ไม่มี ร่างกายเนี่ย มันมีก็มีเป็นธาตุนะ แต่ไม่มีความว่าเป็นธาตุเป็นเรา อีกต่อไปอีก เอานับเก็บไปอีก100 ปีมันก็หมดไปอีกแล้ว ส่วนใหญ่คนในโลกนี้อีกสัก100 ปีหมดไปเลยทุกคนนะทั้งสัตว์หมดไปทั้งโลกอ่ะ มันก็จะไม่มีอีก เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเนี้ย มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย เกิดขึ้นมาหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป พระพุทธเจ้าจึงสอนในเบื้องต้นให้เอาสติมาพิจารณา ในสังขารร่างกายนี้ให้เข้าใจชัดๆ เมื่อเราจะพิจารณาทางจิตใจเลยนั่น สมาธิเราอาจจะยังไม่พอที่จะเห็น เวทนาเห็นจิตเห็นทุกอย่างเป็นธรรมะเนี่ยอาจจะไม่เห็น แต่ส่วนละเอียดจริงๆก็เป็นอย่างนั้นน่ะเป็นธรรมะมองอย่างหนึ่งเป็นธรรมะทั้งหมด ความดีความไม่ดี อะไรเกิดกับจิตใจเป็นธรรมะหมด แม้แต่ความรู้ความเข้าใจในธรรมะนั้นก็เป็นธรรมะด้วย ไปยึดถืออะไรไม่ได้ ปล่อยวางทั้งหมด อย่างตรงที่ปล่อยวางทั้งหมดนั้นน่ะจะ จิตจะบริสุทธิ์ แต่ในเบื้องต้นก็เอาสมาธิมาพิจารณาที่กาย หลวงพ่อชาท่านจึงเน้นว่าเอาจิตที่สงบเป็นสมาธิ มาพิจารณากาย อาตมาก็อยากจะให้ท่านเน้นๆย้ำๆท่านก็พูดเป็นกว้างๆไว้ ถ้าสมาธิเราไม่มีความคิดมันมากวุ่นวายก็คิดถึงความตายเข้ามา ก็จะสงบได้ เราก็พิจารณาความตายอยู่เสมอ ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เมื่อพิจารณาความตาย มันก็สบายนัก จิตมันก็ตัด ความห่วงความกังวลคิดว่า ร่างกายนี้มันไม่เที่ยงมันมีสัญญาอารมณ์ว่ามันไม่เที่ยง มันคล้ายๆจะมีปัญญาแหละ แต่มันยังเป็นความสงบอยู่ แต่เมื่อเห็นมันแตกสลายขึ้นไปเป็นความว่างอันนั้นมันเห็นไม่ใช่เราแล้ว ตรงนั้นเป็นปัญญา ความรู้เกิดขึ้นมาเป็นวิปัสสนา เราไม่ต้องสงสัยละ เพื่อให้เราเดินทางนี้ คือศีลสมาธิกับปัญญานี้ มันจะทำลายตัวอุปทานที่เรียกว่า ความหลงผิดความเข้าใจผิดที่ฝังแน่นในจิตเนี่ย ก็จิตเราเนี่ยมันฝังแน่น อะไรก็ตัวเราอะไรก็ของของเรานะ ลองพิจารณาเลยว่า ในร่างกายนี้มี น้ำเลือดอยู่ประมาณ3 ลิตร เราออกมาสัก50 ซีซี เลือดนั้นมันใช่เราไหม เราก็บ่นถ้าจิตเรานิ่งๆก็บอกไม่ใช่เรา แต่ถ้าจิตเราไม่นิ่งมามองแต่ข้างในเลือดข้างในยังเป็นเราอยู่นะ ยังคิดไม่ได้ มันยังติดอยู่ แต่ถ้าจิตเรานิ่งดีๆมันไม่ต่างกัน นะธาตุน้ำข้างนอกธาตุน้ำเลือดกับธาตุน้ำข้างในที่มันอยู่ ในร่างกายนี้มันก็เป็นอันเดียวกันนี่ไม่ใช่เราอะ เราเอามือจับที่นิ้วมือเราเห็นกระดูก แต่ละอันมันก็เป็นกระดูกมันไม่ใช่เราเนี่ย คนหนึ่งก็มีกระดูกเหมือนกันมันก็ไม่ใช่เขาอะ ไม่มีเราไม่มีเขา เป็นธาตุธรรมชาติ นี่ถ้าจิตของเรามันสงบนิ่งมันก็จะเห็นเลย ชัดเจน มันจะค่อยๆเปลี่ยนความเห็นผิด เป็นความเห็นที่ถูก ต้องขึ้นมา นั่นเราจะได้ฟังที่พระพุทธเจ้าเทศสอน นะ ท่านทีฆนกพราหมณ์ก็ตาม เห็นไหม ถ้าให้ยอมรับกับความแก่เจ็บตายเนี่ย มันเราชอบใจไหม ท่านทีฆนกพราหมณ์บอกไม่ชอบไม่ชอบจะทุกข์ไหมไม่ชอบก็เกิดทุกข์สิเพราะเกิดอุปทาน ในร่างกาย เท่านั้นก็เลยรู้จักว่าสิ่งใดที่มันเป็นธรรมชาติก็ปล่อยไปตามนั้นทำความรู้ความเข้าใจ ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เรา จิตก็จะสว่างขึ้นเห็นธรรม ตอนนี้เราก็เห็นเหมือนกันแต่ยังไม่ชัด เพราะ ปัญญา ยังไม่แหลมคมพอ ปัญญายังไม่แหลมคมเพราะสมาธิสติยังไม่ตั้งมั่น นะ เราก็ต้องมาฝึกแหละ ส่วนศีลเนี่ยการสำรวมกายวาจานี่ดีแล้ว ก็ต้องมาเริ่มฝึกเรื่องของจิตให้มันสงบให้ได้ ทำสมาธิให้เกิด พยายามทำไปทุกวันทุกวัน เมื่อเรามีความรู้สึกอะไรในใจความยินดีความยินร้ายเรารู้จัก ถ้ายินดีก็พิจารณาไว้อันนี้ไม่เที่ยงนะให้จิตของเราเป็นอยู่กลางๆบางครั้งยินร้าย เราก็พยายามดึงจิตมากลางๆให้ได้ให้เร็ว ในเบื้องต้นมันก็อาจจะใช้เวลา ต่อมาแล้วมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ เมื่อเร็วขึ้นมันอยู่ตรงกลางนี่แหละเนี่ย เท่ากับเรารู้จักหนทาง ที่จะปฏิบัติ สู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นศรัทธามันจะมีความเพียรจะ เต็มที่ละ ยิ่งพิจารณากายแล้วเห็นกายเป็นความว่าง จิตมันก็ว่างไปเนี่ย มันเหมือนไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ตอนนี้เราจะเห็นชัดแล้วว่ามันเป็นยังไง มีความมั่นใจ ว่า โลกมันเป็นอย่างนี้นะ โลกุคือโลกอย่างนี้จิตที่มีความยึดมั่นเป็นอย่างนี้ และเห็นว่าจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันว่างยังไง เราก็เห็นแล้ว แต่ว่ายังตัดไม่ขาดทีเดียว แต่ก็ มีความรู้แล้วแต่มันยังกลับมาใหม่ แต่รู้แล้วว่าต้องไปทางนี้ ถ้าถึงจุดอย่างนั้นนะ การปฏิบัติไม่มันจะเป็นไปเองละ มันจะวิ่งไปเองตรงนี้มันจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ในใจของเราจนหมดสงสัย นี่เป็นการเดินมรรค แต่ในเบื้องต้นนี่แหละเราต้องอดทนก่อน บางครั้งก็สงสัยบางครั้งก็ขี้เกียจ บางครั้งก็เบื่อหน่าย บางครั้งก็ไม่อดทน สารพัดอย่างต้องดูจิตต้องฝืนก่อน ต้องฝืนจิตฝืนใจ อดทนเพียรพยายามมีจิตที่มุ่งมั่น ที่จะ รู้ธรรมเห็นธรรมไม่ได้ ยิ่งเป็นพระก็มาบวชแล้วต้องมุ่งมั่นจริงๆนะ หนึ่งข้อวัตรปฏิบัติการทำวัดเช้าวัดเย็นนี่ไม่ต้องพูดละ ต้องทำได้เต็มที่เลย ข้อวัดปฏิบัติ ต่างๆนี่ไม่มีปัญหาแล้ว การเสียสละ เพื่อกิจส่วนรวมเราทำเต็มที่อ่ะ มันจะเหลือแต่ว่าการทำด้วยความมีสติ มีเวลาปรารภความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิ อยู่เสมอ ไม่ขาดขวนขวายในการปฏิบัติ อย่างนี้ในที่สุดจิตมันจะค่อยๆสงบเข้ามานะ นั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยเดินจงกรมนั่งสมาธิถ้าเป็นพระนี่ต้องมีเวลาทั้ง4 ชั่วโมง ต้องทำให้ได้ มีเวลามาก เป็นเวลาปฏิบัติ โยมก็สนับสนุนนะ ก็ขออนุโมทนาโยมสนับสนุน พระสงฆ์ทุกอย่างเลย ในด้านปัจจัยสี่เนี่ย พระเราก็มีเวลาก็เพราะ คุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ให้ พวกเรานั้นเข้ามาบวช ญาติโยมก็สนับสนุนส่งเสริม เพราะ ญาติโยมก็เคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นพระก็ต้องเป็นพระเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ประเสริฐต้องมีกรรมฐาน อย่างพุทโธธัมโมสังโฆอย่างนี้ อบรมจิตให้มันนิ่ง ต้องมีพิจารณาทั้งความไม่แน่ไม่เที่ยง จิตมันก็จะเห็นธรรม เราจะเห็นพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งทางธรรมะ จิตเราก็จะไม่สงสัย เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย อันนี้จิตจะเห็นสมมติจะเป็นวิมุตติเกิดขึ้นมาแล้ว ขอให้เราพยายามเถอะนั่นแหละ เป็นการปฏิบัติบูชา ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ ยิ่งในวันที่จะครบรอบใกล้เข้ามาในวัน วิสาขานี้ก็ขอพวกเราตั้งใจทำเพียร ต่อไปก็หวังท่านพระสัจวัตรแปลเป็นภาษาอังกฤษ